นี่
กับบรรยากาศครับผม
โอ้เหมือนยมนะ
ยมเลยส้มผักอะ
สุดยอดครับผม นี่ฮะนี่ก็สวยครับ
สวัสดีครับวันนี้ขี่รถเข้าป่าแล้วนะครับผม กับวันนี้คอนเทนต์ของเราคือหมูกะทะครับผม
หมูกะทะบนดอยครับ อร่อยแน่นอนครับผม
เดี๋ยวฝากติดตามรับชมครับผมว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับผม รับชมยาวๆครับ วิวสวยแน่นอนวันนี้ครับผม
ยอดเลยครับ
ทุกคนครับตอนนี้เราก็เดินทางไปเพื่อจะหาจุดที่เราจะทำหมูกะทะนะครับผมคอนเทนต์ของเราวันนี้ก็คือหมูกะทะในดอยนะครับระหว่างการเดินทาง เส้นทางเราก็จะมีวิวสวยๆแบบนี้นะครับผม ครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวครับผม เป็นไอ้ที่เขาล่องแพครับผมล่องแพแม่วางนะครับ เราผ่านมาหลายหมู่บ้านนะครับผม เดี๋ยวเราจะ นี่จะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายแล้วครับที่จะหลังจากหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นป่าครับผม เป็นภูเขานะครับ นี่เป็นบ้านแม่สะปอกนะครับผมอำเภอแม่วางครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผม บรรยากาศครับก็ช่วงนี้ก็เป็นฤดูปลายฝนต้นหนาวนะครับ อากาศที่เชียงใหม่ก็เริ่มเย็นๆนะครับผม นี่ครับนี่ก็เป็นทางที่จะเข้าไปใน เขานะครับที่เราจะไปทำหมูกะทะนะ แต่เรายังไม่มีจุดหมายนะครับว่าจะไปทำตรงไหนนะครับเดี๋ยวขับรถไปเรื่อยๆครับผมหา ดูระหว่างทางครับ แวะชมวิวด้วยครับผมเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางให้ชมนะครับตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตครับมีงบไม่เยอะก็จะประมาณนี้ครับอยากได้ระยะทางไกลๆนะครับก็จะ เทให้ปูนให้เป็น2ทาง สำหรับรถยนต์นะครับผมมอเตอร์ไซค์ก็ไต่ตรงนี้ตรงกลางนี่เขาไม่เทนะครับแต่ระยะทางยาว ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ แต่ว่าก็อย่างที่เรารู้กันครับผม ช่วงก่อนนี่เป็นโควิดระบาดนะครับ <laughs> เลยต้องปิดตัวแบบนี้ครับผมทิ้งให้ร้างหมดเลยครับเสียดายมากครับผม อยู่ตรงนี้ก็สวยเลยครับ จริงๆตรงนี้ก็ทำหมูกระทะทานได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้เจ้าของเขาอยู่ที่ไหนครับไม่ได้ขออนุญาตก็เลยไม่ทำนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องก่อไฟครับพอดีว่า วันนี้ผมลืมเอาแก๊สปิกนิกมาด้วยครับผมรีบไปหน่อยครับ นี่ครับระหว่างทางก็จะเป็นทางลูกรังครับสลับกับคอนกรีตแบบนี้นะครับ วันนี้พี่เพชรของเราครับผม แบกหมูกระทะมาจากที่บ้านเลยนะ ตามติดชีวิตพี่เพชรไปครับผม วันนี้เพชรใช้รถเวฟ 110i นะครับผมแบบเดิมๆครับ ล้อยังแบบเดิมๆอยู่เลยไม่ได้ทำวิบากอะไรเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เส้นทางเราไม่ลำบากนะครับ แต่ว่าจะมีทางแบบนี้บ้างครับผมสลับกันไปครับ ไปได้ครับผมชาวบ้านเขาก็ใช้รถแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็น อีกจุดนะครับผมที่วิวสวยครับ มีนาข้ามบันไดด้วยนะครับตรงนี้ครับ เขาทำเมื่อก่อนนี่ตรงนี้เป็น มีแต่ทุ่งนานะตอนนี้เขาทำเป็นรีสอร์ทครับผม ให้นักท่องเที่ยวมาเช่าพักครับผมนี่เป็นนาข้ามบันไดครับ บ้านแม่สปอครับแม่วางครับผม ตรงนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งครับที่ทิ้งร้างครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปชมเลยนะครับผม เข้ามาถ่ายภาพไว้เฉยๆนะครับ ตรงนี้นี่เป็นลานกางเต็นท์นะทุกคนโอ้โหสวยงามมากนะครับวิวตรงนี้ กางเต็นท์นี่โอ้โหรับตอนเช้ามานี่รับบรรยากาศสวยๆเลยครับ นี่ครับเป็นลานโล่งๆนะแต่ว่าไม่ได้ปรับปรุงนะครับผม แต่ตอนนี้ก็น่าจะอีกไม่นานก็คงจะปรับปรุงนะครับผมเพราะว่านักท่องเที่ยวเริ่ม มาเที่ยวกันเยอะแล้วนะครับช่วงนี้ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับตรงนี้สวยงามครับผม นี่ก็เป็นอีกจุดนะครับเจอซอย ตรอกซอกซอยที่ไหนเราก็ขับรถเข้าไปดูนะครับผม แต่เจอจุดไหนที่เหมาะกับการทำหมูกระทะของเราเราก็จะทำตรงนั้นเลยนะ วันนี้ก็กลับเข้าในสวนครับสวนของชาวบ้านเป็นไร่ข้าวโพดนะครับผม นะครับ เป็นป่าข้าวโพดหมดเลยครับวิวก็สวยอยู่ครับแต่ว่าไม่มีสถานที่เหมาะนะครับ เดี๋ยวเราต้องก่อไฟด้วยครับ ตรงนี้โหถ้าแดดน่าร้อนน่าดูครับผม นี่ครับนี่เป็น อีกที่หนึ่งครับผมแวะเข้าไปดู เป็นป่าแบบนี้ครับ ไม่ใช่ป่าทึบนะครับผมมีเป็นสวนของชาวบ้านด้วยครับสลับกันไปครับ
โอ้โห ไอ้ยะไอ้ยะ
ได้แล้วเราก็มาเจอครับผมสถานที่ครับ
มัน สวยจังเลยตรงนี้ แหลมเลย ตรงนี้ไหม ตรงนี้แหละดีสุดละ
น้องทำตัวเป็นหลุมเนาะ เห็น
ยอดครับ นี่ครับ เตาครับผม
เตาฮังโล
ฮังโลครับ
เตาจำเป็น
เจ้าคนเดียวไม่เบียมมือไงมั้ง เจ็บคนเดียวนี่ตรวจหาได้หรอ
นี่ครับ
นี
โอ้
สว่ย
สวัสดี
สุดยอด หอนหน่อย
แสดงว่าแต่ก่อนไอ้สันสมัยเฮียนน่าจะเป็นหัวหน้าลูกเสือ
ใช่เป็นเบ้มันใจบ่อย
งามครับ
อือหือ
สุดยอดเลย
สูงแล้ววะ
พอแล้วพี่มั้งอ่ะ
ครับได้เดี๋ยว
ฮะ
มันผ่านมันเมิน
เราทานใส่มันคน โอเคครับผม ครับ
ของที่เราเตรียมมาด้วยครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็พวกเครื่องเนื้อหมูกระทะทั่วไปครับผม แต่ว่าก็พยายามมาให้เยอะที่สุดครับเท่าที่เอามาได้นะครับ ฟังเสียงครับผม เปลี่ยนโชคอีกทีนึงอ่ะ ทีมงานบอกกินที่บ้านไม่อร่อยครับผม ต้องกินที่มันลำบากลำบากนะครับ นั่งกับพื้นแบบนี้เลยครับผม <laughs> เลยตอนนี้นี่มาแท่น
ซิกเนเจอร์นั่นนะ
นี่ครับ หมุน
หมุนสบู่
จุ่มพอสะดุ้งนะแล้วก็กิน
ปลาก็มีนะครับ ทะเลก็มา เอาเลยครับตามสบายครับ ทุกคนลุยครับ
แล้วครับผม
ครับกับบรรยากาศครับผม นี่นะครับ เยิ้มๆครับผม
ยอดเลยครับ เหมาะนี่ครับผม
เน้นบรรยากาศครับ
เยอะๆนะครับ
วันนี้มีน้องใหม่ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับไอครับผมไอโดยหล่อครับ
ไอครับผมไอเดอร์รอครับมากับเกมทีมโอนะครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวไปร่วมที่ฝั่งนู้นนะครับ
ครับ
กับทีมงาน
วิบากไอ้เมา
แหวกสายเมาครับผม
ม่วนครับผม น่ะ
มือแนมเด้อ
ฮะ
ใส่
มือแนมเด้อ
โอ้
ย่อใส่ย่อ
กำท่าเมื่อกี้นี่ ดูครับ
เดี๋ยวรออีกประมาณเท่าชั่วโมงนึงครับรอ
ไปเหาะ
ตะวันนะครับผมรับฟ้า บรรยากาศตรงนี้จะสวยงามมากเลยนะครับ
งานนี้แบบทั่วจักอะ
ดูช้อนนะทุกคน
หรือว่าจอนไหมครับ
ลืมมาครับผมพริกแกงมาครับ
ต้องซ่อมต้องซ่อม
โอ้โห
น้ำมันร้าย
ต้องซ่อมต้องซ่อมเหรอ
น้ำมันฮะ ซ่อมมันมีครับ
น้ำมันร้ายน้ำมันร้าย
ซ่อม ดูตะเกียบเขาดูตะเกียบดูตะเกียบเขาดูตะเกียบ
หมุนโอ้โหตะเกียบชาโคตะเกียบชาโคตะกี้ใส่อยู่
ดูมือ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 
มือทานมือทาน
สุดยอดเลย
ครับดูที่เรานั่งครับผมนั่งกับพื้นเลยนะครับ กินกับพื้นดินครับผม
บรรยากาศครับผมหลักล้านเลยครับ
เพิ่มธาตุดินครับ
เอาเดี๋ยวโทรหามาด้วย
กับบรรยากาศครับผม
ดูทำไม ดูทำไม
Yes.
มีนาข้ามบันไดด้วยนะครับ ทุกคนนี่ครับจะอยู่ไกลๆหน่อยนะครับ ทางนู้นครับผม เดี๋ยวซูมเข้าให้ดูนะครับ
ขาโหนอ่ะ
นาข้ามบันไดครับผม ฝั่งนี้เป็นไร่ข้าวโพดครับผม ฝั่งนี้เป็นไร่ข้าวโพดครับ
รอบแล้ว ไป
ฟ้าหลังฝนครับผมที่หายไป นานนี่ไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าพายุเข้าเนาะ คือ น้ำเยอะครับผมน้ำหลากน้ำท่วมบ้านด้วย ท่วมปีนี้ท่วม2 ครั้งครับผม ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมในบ้านผมนะแต่ปีนี้โดนไป2 ครั้งครับน้ำเข้าบ้านเลย ปีนี้ โหภัยธรรมชาติรุนแรงมากครับ แต่ก็โอเคครับผม กับบรรยากาศแบบนี้ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ก็อยู่ตั้งแต่ ช่วงบ่ายแล้วครับจนถึงตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับผม เย็นมากแล้วครับ กับบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผม ในดอยนะครับเราก็เก็บกวาดเรียบร้อยนะครับผม ขยะอันไหนที่มันไม่ใช่ถุงพลาสติกแล้วก็เผาครับ ที่เป็นถุงพลาสติกก็เก็บกลับบ้านครับผม ทีมงานกำลังเตรียมตัวเพื่อเดินทางกลับนะครับ ครับผมสำหรับทริปนี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับ
รถอะไรก็ไปได้ นิดหน่อยนะแก
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.